สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่องบังแจ๊ะนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินข้าวแกงสิบบาท
ได้ก๋วยเตี๋ยวเรือสิบบาทเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่องบังแจ๊ะนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเรือสิบบาท
ก๋วยเตี๋ยวโอ่ง
ก๋วยเตี๋ยวโอ่งไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อ
สามสองหนึ่ง action
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่องบังแจ๊ะนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวโอ่งสิบบาท
และข้าวแกงสิบบาทฮะ
ก่อนเข้าไปชมคลิปฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบังแจ๊ะด้วยนะครับ
ไปเถอะพี่บังน้องหิวแล้ว
ทางนี้
ไม่เป็นอะไรกันสองคน โอ้โห
เราแค่จะแบบเดินผ่านแล้วชุดเขาสวย ก็อยากจะแบบใส่ให้คนดูดูจะได้แบบสบายตาแบบ
อ่า ตอนแรกคุณจะไม่ใส่ผมบังคับ แล้วไม่ใช่คุณคนเดียวตอนเนี้ย ที่ข้องใจคือ โดนไปด้วยแล้วดูทำหน้าเฮ้ยคุณเท่นะลุคเนี้ยคอมเมนต์ต้องมาแล้ว
เหรอ
เฮ้ยพี่เขานี่มีบริการรับแต่งหน้าด้วยนี่
สิ
เช่าชุดเท่าไหร่ครับพี่
ก็ถ้าเป็นเสื้อผู้ชายก็ประมาณสองร้อยสามร้อยบาทหมายถึงว่าวันหนึ่งที่น้องเช่าไปนั่นแหละ
อ๋อคือทั้งวันสองสามร้อยบาท
นะคะคือทั้งวันนั่นแหละสองสามร้อยบาทถ้าเป็นชุดสุภาพสตรีก็ห้าร้อยขึ้นไป
คุณเดินผ่านแล้วคุณเห็นแล้วคุณก็เดินเข้ามา แล้วพวกเราก็เดินตามคุณเข้ามา
<laughs> คุณก็เลยโดนนี่ไง
เนี่ย แล้วเขาก็จัดเต็มให้เลยแต่งนงแต่งหน้าให้ด้วย
นี่ดู full option เลยนะฮะทุกคนคลิปนี้ถือว่าลงทุนนะ
ลงทุนอยู่ฝากร้านให้พี่เขาด้วยเนี่ย
น้องโชคดีนะเจอ
ชื่อร้านอะไรครับพี่
ชื่อร้านไซนับช็อปค่ะ
เราที่สามสามครับหรือในตลาดชิงช้า
ตลาดชิงช้า
ไปเดี๋ยวเรารอดูกันว่าคลิปนี้คืออะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับช่องบังแจ๊ะนะครับ
ต้องฮะ
โอ้โห
วันนี้
วันนี้เรามาทำอะไรพี่บัง
เราจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวสิบบาท
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวโอ่งใช่ไหมล่ะ
ใช่ก๋วยเตี๋ยวโอ่งหม้อมอยู่ในโอ่งแค่นั้นแหละ
ใช่และเขาบอกว่ามี robot เสิร์ฟด้วย
ก่อนที่พวกคุณจะไปตรงนั้นเอาชุดพวกคุณก่อนตอนนี้สองคนเหมือนพวกคุณใส่สูทมากินฟรีอะไรเงี้ย
ประเด็น ประเด็นก็คือเราเราเดินเข้ามาในตลาด
ใช
เออ
พี่นัท่มันเห็นปุ๊บเฮ้ยชุดสวยเดินเข้าไป
เออชุดสวยมาก
พุ่งเข้าไปเลยจ้ะ
ปุ๊บเข้าไปเราก็อะไรของพี่นัทมันวะอยากเช่าชุดแล้ว
อ่า
พี่เขาใจดีมากเขาก็จับเราเหมือนเขาเขาชอบอ่ะเอ้ยมาแล้วเหมือนก็แบบจับเราแต่งเป็นตุ๊กตา
<laughs> เออแต่งตัว ใส่ชุดไม่พอแต่งหน้าให้ด้วยนะ
ตัวปุ๊บแต่งหน้าทำผมให้
ซึ่งพี่เขาคือใครนะพี่บอกเป็นที่รู้จักด้วยนี่
ไซนับบุญมีครับผม
เขาคือใครพี่
ถ้าเกิดในวงการคือเขาเป็นนักร้องนักร้องคือนาเสพโบราณนะคือเป็นนักร้องแนวเนี่ย
อ๋อเป็นนักร้องยุค เก้าสิบ
ใช่ ใช่
เรียกว่าเป็นยุคเก่าเลยเมื่อก่อนดังมาก
ดังมาก แล้วตอนแรกผมจำเขาไม่ได้นะผมดูเขาตั้งแต่เด็กเลยแล้วเขาแบบกันเองมากเลยมาแต่งหน้าเซ็ตผมแต่งตัวให้พวกเราเนี่ย
พวกคุณแต่งเต็มอย่างนี้วันนี้จะมารีวิว
ก๋วยเตี๋ยวสิบบาทพร้อมกับข้าวแกงสิบบาทซึ่งอยู่ในร้านเดียวกันชื่อว่า
ก๋วยเตี๋ยว ว้า ไอ้ก๋วยเตี๋ยวโอ่งริมคลองสิบบาทฮะ
อยู่ตลาดชิงช้าลาดอุทิศสามสามครับผม
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
อ่าไปที่
นี่
ทูอินวัน ในร้านเดียวสิบบาททั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าว
นี่โอ่งนี้ปะ
อ่าใช่เนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์พวกโอ่งอะไรพวกเนี้ย
แล้วเขาทำก๋วยเตี๋ยวในนี้เหรอ
ใช่มันน่าจะเป็นสูตรลับของเขาอะก็คือหม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ในโอ่งก่อนไปชมคลิปฝากกด
เตี๋ยวหม้อไป
subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องแจ๊ด้วยนะครับผม
เออไป
ทำไมกุ้มจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวองค์สิบบาทคือก๋วยเตี๋ยวอะไรยังไงครับ
จริงๆก๋วยเตี๋ยวโอ่งก็คือเราเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวอะค่ะไปใส่ไว้ในโอ่งจริงๆแล้วอะมันเป็นการหาเอกลักษณ์ของเรา มันเป็นการประหยัดแก๊สจริงๆแล้วอะโอ่งอะค่ะเป็นโอ่งมังกรทั่วไปที่เราใช้ตามบ้านเรือนนี่แหละเราเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวไปใส่ไว้ในนั้นมันไม่มีลมผ่านมันให้ความร้อนนะคะมันสม่ำเสมอตลอดแล้วเราก็หรี่แก๊สแล้วเราก็ขายในราคาถ้วยละสิบบาทจริงๆขายมาห้าปีแล้วค่ะเราไม่เคยขึ้นราคาไม่เคยลดปริมาณค่ะและแต่เราอะจากเริ่มจากวันนั้นเราขายที่สี่โต๊ะนะคะตอนเนี้ยค่ะหกสิบโต๊ะละ
อ๋อ อ๋อประหยัดแก๊ส อืม อืม
อ
อืมื
ม
ไม่ใช่เฉพาะ <chuckles> หกสิบโต๊ะนะมีหุ่นยนต์เสิร์ฟให้ด้วยตอนเนี้ย
ใช่ถึงเราจะขายก๋วยเตี๋ยวสิบบาทอะค่ะแต่เราเน้นในเรื่องของการบริการการพัฒนา
อืม แล้วข้าวแกงสิบบาทนี่นะครับ
จริงๆข้าวแกงสิบบาทมันมันจากการที่เราเองเป็นคนชอบกินข้าวแกงเรารู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเขาสามารถกินได้หลายๆอย่างเขาสามารถตักเป็นถ้วยถ้วยละสิบบาทอย่างเช่นเผ็ดแกงเผ็ดบ้างผัดบ้างแกงจืดบ้างเงี้ยค่ะเขาสามารถเอามาผสมผสานกันจุดขายของเราคือเราจะทำให้เป็นจานที่เล็กๆเพื่อให้ลูกค้าเขามีทางเลือกของเขามากขึ้นแล้วราคาที่ประหยัดทุกคนเข้าถึงได้
อืม อืม ครับผม อืม
ถามว่าอร่อยไหมเราไม่สามารถบอกได้
อ่าลิ้นคนไม่เหมือนกัน
เพราะเพราะอร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถามว่าด้วยราคาแล้วก็คุณภาพแล้วก็วัตถุดิบที่เราที่เราใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ใช่ ครับผม
ของเราก็กล้าการันตีว่าของเราก็ไม่น้อยหน้าใครอ่าจริงๆต้องบอกว่าเราเนี่ยเทียบเท่ากับร้านอาหารที่ราคาถ้วยแพงๆเลยของเราจะมีเมนูอีกอันนึงที่เป็นสิบบาทที่เป็นเมนูแนะนำก็คือราดหน้าไก่หมักด้วยความเป็นความชอบของเราแล้วเราก็มาทำขายถ้วยละสิบบาท
อ่า อืม อืม อืม
มีเส้นหมี่กรอบเส้นใหญ่เส้นเส้นหมี่ขาวคุณเข้ามาตรงนี้มันครบจบเลยในร้านเดียวตอนนี้อันนี้อยากฝากไว้ที่ที่ร้านเรานะคะทำโครงการนี้มาห้าปีแล้วโครงการออมวันละบาทเพื่ออาคิเราะห์วันนี้ค่ะเงินทอนของท่านหนึ่งบาทห้าบาทเนี่ยค่ะเราหยอดสมทบทุนไว้วันนี้เราได้เอาเงินจำนวนเนี้ยค่ะไปช่วยพี่น้องชาวใต้เราที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่นะตอนนี้ใช่ค่ะตอนนี้ที่ประสบปัญหาอยู่
อุทก คือร้านเขาก็คือมีแบบ
แล้ว เรามีกระปุก
ออมวันละกระปุกออมวันละบาทคือใครทำบุญไม่ได้เขาเอาไปช่วยเหลือแบบคนที่ประสบภัยธรรมชาติหรือคนที่เดือดร้อน
ใช่ใช่ค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนเราก็เอาไปช่วยได้หมดเลยแล้ววันนี้ค่ะการทำบุญไม่ต้องต้องทำเยอะคุณเหลือเงินทอนจากจากการทอนห้าบาทสิบบาทเขาจะหยอดไว้แล้วเราก็จะเอาไปช่วยคนเหล่านี้
ใช่ ใช่ ไม่แปลกนะครับจากสี่โต๊ะหกโต๊ะในวันนั้นสู่ร้านที่เป็นแบบหกสิบโต๊ะในวันนี้อย่างที่ผมพูดหลายๆคลิปก็คือยิ่งให้ยิ่งเพิ่มครับผมเราเป็นมือบนให้มากกว่ามือล่างเจริญแน่นอนอย่าเอาเปรียบกันซื่อสัตย์แล้วก็ทำบุญเยอะๆครับ
เออ เออ อ่าได้ครับเดี๋ยววันนี้ยังไงขอลองชิมดูหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวจะรีวิวเดี๋ยวให้พี่บังรีวิวใช่ไหม
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
สมกับชื่อเขาเลยร้านบารอกัสบารอกัสแปลว่าสิริมงคล
อ๋อคุณไปไหน
อ้าวไปแล้ว
คุณไปไหน
ผมจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไง
อ๋อคุณจะไปรีวิวแล้วใช่ไหมเออคุณจะเอาอะไรบ้างอ่ะ
ใช่ น่าแนะนำจัดเลยนี้
อ่าได้ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่ว่ามีสองสองสาม
สามคนอด
ผมคนเดียวที่กินเนื้อนอกนั้นเขาไม่กินเนื้อ
ไม่กินเนื้อ
อ่าก็มีก็มีเป็นราดหน้าไก่หมักแล้วก็เย็นตาโฟแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะของเราจะทำแยกหม้อ
แต่ก็ต้องขอบคุณพี่มากนะครับผม
ได้ค่ะฝากัค่ะขอบคุณ
สวัสดีคร บ ครับอย่ารักกันรอจ้ะ
เออ อันนี้อะไรพี่บัง
ผักไง
แล้วมันมันลอยน้ำมันหยิบฟรีหรือยังไง
หยิบฟรี
ใช่เหรอ
ใช่
มันเขียนตรงไหนว่าฟรีอ่ะพี่ถามเขายัง <laughs> เนี่ยมันลอยผมเห็นมันลอยไปลอยมาตั้งนานแล้ว
นี่ที่ลอยน้ำมาหยิบฟรีเหรอ
อันนั้นเป็นผักไอ้นี่ค่ะ เป็นผักของขนมจีน
หยิบฟรีเหรอครับตรงนั้น
อ่าเป็นผักนี่คือผักฟรีค่ะอาจจะมีผักด้านนี้เป็นผักก๋วยเตี๋ยวได้ค่ะผักตรงนั้นก็หยิบได้
อ๋อโอเค จะหยิบผักอะไรก็หยิบหยิบไปเถอะ
อ๋อ ครับผม
<laughs>
นี่ครับ คือ คิว อาร์ Code ที่เราจะต้องสั่งอาหารกันนะฮะ
อืม
มันจะสแกนให้ดู Innovation นะเนี่ย นวัตกรรมเขานะเนี่ย
คุณมีเน็ตปะเนี่ย
อ่ามีสิฮะ
อ๋อเหรอ
<laughs>
อ๋อ เออไหน
เน็ตผมค่อนข้างช้าเนี่ย
กว่าจะได้กินก็หมดอ่ะอะ
คือเรียกเขามาสั่งได้ไง
ทุกคน
อ่ามาแล้วมาแล้วเห็นไหม
เอามาแล้วไหน
อะไรไอติมกะทิมะพร้าวก็มี
เยอะแยะเลย
อ๋อ
ก๋วยเรือสามสิบสิบบาท
นี่สั่งได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นข้าวแกงต้องไปสั่งที่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมกับพี่บังจะไปสั่งกัน
ตรงโน้น อ่าแต่อันนี้คือเดี๋ยวเราลองสั่งตรงนี้
อ่าโอเค ใช่เดี๋ยวผมลองสั่งตรงนี้ก่อน
ใช่
เราไปกินแล้วเลยไปสั่งข้าวแกงกัน
โอเค โอเค
โอเค
พี่บังไป
ไปฮะ
อันนี้ก็คือสิบบาททั้งหมดเลย
อันนี้สามสิบ
ครับ
ไอ้พวกนี้สิบบาท
ก็คือคือตอนเช้าเนี่ยกับ
อ๋อพวกปลาสามสิบ
ใช่คือตอนเช้ากับข้าวไอเนี่ยมันก็เริ่มซาแล้วที่จริงกับข้าวมันจะเต็มกว่านี้เขามีเนี่ยแกงเผ็ดหน่อไม้ต้มจืดไก่สับปลาดุกสิบบาทก็
ต้มจืด ปลาดุก แกง
แกงเขียว
แกง
แกง
หวานไก่
เขียวหวานสิบบาท
เขียวหวานไก่ บาท
อ๋อ
แล้วนี่ก็คือต้ม
พวกต้มนี้ก็จะสามสิบจ้ะ
อ่าต้มเครื่องในหากินยากนะต้มเครื่องในโบราณแล้วก็ต้มแซ่บเนื้อเอ็นแก้วเนี่ย
แซลมอน
ต้มแซ่บหัวปลาแซลมอน
แซลมอน ใช่ต้มยำหมูปลาแซลมอนสามสิบบาทถ้าเป็นต้มๆเขาจะเป็นถ้วยถ้วยใหญ่หน่อยไอ้พวกนี้สิบบาทก็ถ้วยถ้วยข้าวแกงถ้วยเล็กๆ
สามสิบบาทเอง อ่า
เลย
สิบบาทอ่ะ
อันนี้สิบบาท
อันนี้ถ้วยสิบบาทแล้วถ้วยสามสิบอะฮะ
อ่า ถ้วยสามสิบจะเป็นถ้วยนี้จ้ะ
อืมเนี่ย
อืม
อันนี้มีทำเติมเรื่อยๆหรือเปล่าครับ
ก็เติมอะค่ะ
อ๋อทำเติมเรื่อยๆทั้งวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วเมนูซ้ำไหมฮะปกติต่อวันหรือว่าเมนูอย่างนี้ทุกวันเลย
ใช่ค่ะใช่ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ซ้ำนะ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ
ใช่จะเปลี่ยนไปทุกวันอะ
หมุนหมุนไป
ๆอ๋อก็มาลองดูว่าใครมาแล้วจะเจอเมนูอะไร
หมุนไป
ใช่งั้นวันนี้ผมขอสั่งต้มแซลมอนหนึ่งถ้วยแล้วก็เครื่องใน
อืม แซลมอนแซลมอน
ต้มแซ่บเครื่องใน
ใน
ข้าวเปล่าเท่าไหร่ฮะ
ข้าวเปล่าห้าบาท
ข้าวเปล่าห้าบาท
ข้าวเปล่าข้าวเปล่าห้าบาทก็คือแกงหนึ่งถ้วยบวกข้าวห้าบาทอิ่มครับผมหนึ่งมื้อสิบห้าบาทประหยัดครับผม
นี่ เนี่ย
เราไปลองกินกันดีกว่าทุกคน
พี่สั่งอะไรมาบ้างเต็มไปหมดเลย
นี่ไง ก๋วยเตี๋ยวโอ่ง
ใช่
ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยสิบบาท
สิบบาทแล้วก็
ของวินเย็นตาโฟ
นี่เย็นตาโฟเส้นใหญ่
สิบบาท
สิบบาทเหมือนกัน
แล้วก็มีอะไรอีกพี่
ก๋วยเตี๋ยวสามสิบบาท
ในในลองเทียบกับถ้วยสิบบาทดิ
เอ้ย ถ้วยสิบบาทนี่
เออก็ต่างกันเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะเยอะ
ต่างกันเยอะ
แล้วไม่พอ
นี่สี่สิบ
นี่ครับ
ถ้วยสี่สิบก็คือสั่งเป็นน่องมาเป็นน่องนี้เลยอ่า
ถ้าถ้าเป็นชิ้นเนื้อเปื่อยก็เยอะกว่านี้อันนี้เป็นเตี๋ยวไก่
อืม
ไก่น่องอ่าแล้วก็มีอะไรอีก
ข้าวแกง
อันนี้เป็นข้าวเปล่าข้าวเปล่าห้าบาทเองนะเนี่ย
ห้าบาทฮะถูกมาก
ข้าวเปล่าครับ
แล้วแกงอ่ะถ้วยที่เขาบอกสิบบาท
นี่
นี่
มือหนึ่งสิบห้าบาท
ก็ไม่น้อยนะสิบห้าบาทเออ
ไม่น้อย ก็กินอิ่มนะ
มือหนึ่ง
เออต้มไปพวกนี้คือต้มถ้วยสามสิบบาท
มือหนึ่งอ่ะ ต้มยำ
ถูกต้องอันนี้ต้อง
ปลาแซลมอนต้มซุปเครื่องในโบราณสามสิบบาท
โอ้โฮ
ดู
นี่อันนี้ก็สามสิบบาท
คุ้ม ๆ อะ จริง
แล้วก็มีข้าวด้วยนี่เมนูตามสั่งยังไง
นี่เนี่ย
อาหารตามสั่ง สามสิบห้า บาทถูกไหม
ถ้ามีไข่ดาวนะ
ไข่ดาว
มีไข่ดาว แต่ถ้าไม่มีไข่ดาว สามสิบ บาทเอง
สามสิบบาทตามสั่งสามสิบบาทเองนะทุกคนราคาที่นี่อันนี้อะไรอ่ะ
ใช่
เนื้อสเต๊ะ
เนื้อสเต๊ะเนื้อสเต๊ะก็มีนะ
เป็นชุดนะครับ
โอ้โฮ
ตอนแรกเราสั่งเป็นเนื้อย่างไปแล้วเสร็จทีเนี้ยเขาบอกว่าเนื้อย่างหมดก็เลยเอาเนื้อสเต๊ะมาให้แทนได้ไหมเราก็เลยเอาได้นี่ก็ได้เนื้อสเต๊ะมาดูจากราคาแล้วเป็นไงตอนนี้แค่แค่ดูนะราคา
ครับ ถ้วยสิบ บาทกับ
คุ้มเข้าถึงง่าย
สิบ บาทมันไม่ได้น้อยนะเนี่ย
เครื่องมาแน่นๆอยู่นะ
ดูน้ำซุปเขาดิ
ข้นข้นอ่ะคุณลองนี่คุณลองไปเลยดิ
อืม
ไม่ปรุงเลยนะเนี่ย
สิบบาทมีม้ามด้วย
รสชาติเป็นไงพวกคุณไม่ได้ปรุงกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ปรุงเลย
อืม
เป็นไงรสชาติเดิมๆเป็นไง
รสชาติเตี๋ยวเรือเข้มข้น
เข้มข้นเหมือนเตี๋ยวเรือถ้วยเล็กๆที่เรากินกันเลย
ถ้าเตี๋ยวเรือเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ถ้วย สิบ บาทนะ
สิบแปดสิบเก้าแล้ว
สิบแปดบาทใช่
ปริมาณคุณว่าเท่าเทียบเท่าเตี๋ยวเรือหรือเยอะกว่า
ผมว่าบางร้านเยอะกว่านะ
ผมว่าราคาสิบบาทอะเทียบกับเตี๋ยวเรือเจ้าดังได้
อืมใช่
ราคาถูกกว่าแต่เทียบกับเตี๋ยวเรือเจ้าดังได้เลยเออแต่ผมยอมรับจริงนะพวกอาหารฮาลาลนะก๋วยเตี๋ยวอะไปกินร้านไหนก็อร่อยทุกร้านเลยนะจริง
อืม อันนี้เท่าไหร่สามสิบ
สามสิบ
ๆสามสิบสามสิบ
เพิ่มมาหน่อย
อืม
รสชาติเหมือนสิบบาทไหม
เหมือน
เหมือนกันเลยใช่ไหม
ปริมาณเยอะกว่า
เออเพราะบางที่อ่ะผมเคยไปกินที่ทั่วไปอ่ะถ้วยใหญ่อ่ะมันจะจืดกว่าถ้วยเล็กถ้วยเล็กอ่ะมันจะเข้มข้นกว่า
ใช่แต่นี่เข้มข้น
แปลว่าสัดส่วนพวกใส่เครื่องปรุงของเขาอะ
เออมันจะมันจะผิดแปลกไป
อืมมันแปลกไปมันน้อยไป
อันนี้ดูเนื้อเขา
นี่
อร่อยจริง เยอะมาก สั่งมาเยอะมากเลยนะเนี่ยก๋วยเตี๋ยว
อืม
ใช่สั่งมาเยอะแต่ก็หมดเหมือนกันนะเนี่ยแป๊บเดียวไอพี่บังซวยซกซับซบซับเนี่ยหมดไปสองแล้วเนี่ย
โอ้โฮ ดูถ้วย สามสิบ พี่บังซดอะ
เอออ่ะดูว่าอร่อยไม่อร่อยอ่ะดูเขากินดิแป๊บเดียวอ่ะไม่รู้ว่าอร่อยหรือหิวอ่ะเนี่ย <laughs> เฮ้ยพี่บังลองไปพวกไอ้นี่บ้างไหมพี่ลองไปรีวิวไอ้ข้าวแกงดิเออลองอยากรู้ข้าวแกงแล้วคุณหยุดหยุดซดก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณมาบ่นอิ่มอีกอืม
ยังมี สี่สิบ อีก <chuckles> ข้าวแกงดีกว่าครับ
เออมาลองข้าวแกงดิโอ้โห
แกงเผ็ดหน่อไม้
แกงเผ็ดหน่อไม้คุณลองราดดิผมอยากรู้มันจะเหมือนข้าวราดแกงไหมปริมาณอ่ะ พี่ว่าได้เท่าข้าวราดแกงไหม
ใช่ประมาณสามสิบอะทั่วไปใช่
ใช่ป่ะสามสิบข้าวราดแกงหนึ่งอย่าง
อืมจานสามสิบ ใช่
แกงเผ็ดแบบโบราณโบราณบ้านๆเลยอะ
รสชาติอร่อยไหม
อร่อยคือมันเค็มนิดๆแล้วก็หวานปลายๆเนี่ยก็แกงเผ็ดมันต้องนี่แหละมันต้องมันกะทิ
อืม
แล้วกลิ่นเครื่องเทศเขาเป็นไง
ถึง
พริกแกงเขาอะ
จัดเต็ม จัดเต็มก็แกงบ้านๆอะเหมือนแบบคนบ้านๆเขาแกงกันอะ
จริงเหรอ เรากินกันที่บ้านอะไรเงี้ย
ใช่
นี่แค่ได้กิน
เออ
อร่อย
ก็ยังแบบ ดีเลยนะ
แล้วข้าวเขาเป็นไงเป็นข้าวหอมมะลิปะข้าวหอมมะลิด้วยเหรอห้าบาทเนี่ยนะ
ข้าวหอมมะลิ ใช่
ผมว่าเขาเน้นคุณภาพมากกว่า
เออเอาน้องเทียนลองกะเพรากะเพราไก่ไข่ดาวทั่วไปเลยอันเนี้ยกะเพราไก่ไข่ดาวตามแบบอาหารตาม
เลยทำเลย
พื้นๆเลย
สั่งเออ
ผมขอเฉาะไข่แดงนะ
นี่
อื้อฮือ
เยิ้มๆนะ
อันนี้ผมว่าเค็มนำไปหน่อย
ที่เค็มนำไม่ใช่อะไรหรอกน้ำปลาเนี่ยเขาวางเนี่ยมันหก
เออหกหรือเปล่าน่ะ ปลาหก
<laughs> มันหก
เนี่ยไม่ดูอะ ไม่ดูกันเลย
เขาถามหาคุณอยู่ในคลิปอ่ะเขาถามว่าคลิปปีใหม่ทำไมคุณไม่ใหม่คุณไปไหนมา
อ๋อ ติดงานครับ
คุณก็เลยไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไป ใช่งานหนัก
วินไปไหนวินไปไหนถามอยู่ประมาณแสนกว่าเม้นต์อ่ะ
โอ้โฮ ขอบคุณมากเลย
ถามมา
ขอบคุณมากเลยครับที่ ที่ติดตามผม <chuckles>
<laughs> แสนกว่าคนนะถามหาคุณอยู่เอาไปเมนูต่อไปอะไรเนี่ย
อะ
ต้มยำปลาแซลมอน
นี่
สามสิบบาทอันเนี้ย
อืม เพราะว่ากะทินำเลย นำด้วยนะ
ต้มยำอ่ะมัน
อืม
เออแบบมันมันกะทิอะ
เผ็ดมัน
ปลาแซลมอนนะครับ ไม่คาวเลย
อืม
คือดีมาก ราคา สามสิบ บาท แค่เนี้ยสุดยอดเลย
นี่ต้มเครื่องในโบราณจัดเต็มเต็ม
ไอ้ตะกี้ไอ้เมนูนี้ที่คุณบอกว่าอะไรนะ ที่คุณว้าวมากเลยนะตะกี้ตอนคุณเห็นอะ
คือมันมันมันแพงไงไปซื้อข้างนอกอ่ะสามสิบบาทเนี่ยถ้วยเนี่ย
ปกติเท่าไหร่ผมไม่เคยกินไงผมก็เลยไม่รู้
ก็บางทีก็ชุดละร้อยชุดละแปดสิบเงี้ย
ผมเคยไปซื้อ
อ้าวเหรอคุณไปซื้อ
ไม่เยอะมาก
ผมเคยกินเมื่อก่อน
ทำไมเนี่ยคุณ
เมื่อก่อนผมกินเนื้อไง ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ นะ
เออหกนะบางบางร้านแต่
ถุงหนึ่งอะ ใช่
อืม
บางร้านมาตรฐานคือแปดสิบเจ็ดสิบแต่เนี่ยเขาถ้วยหนึ่งสามสิบเนี่ยคือมันเยอะไงเนี่ยดูดิ
เออ เออ เยอะจริง
น้ำมันกินเลยไม่มีกลิ่นไม่พอกินเพลินอีกด้วย
ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ต้องปรุงอยู่แล้วใช่ไหม
มันปรุงเป็นต้มยำราดแกงใช่ไหมสิบห้าบาท
อ่า อ่า
ต้มสามสิบเป็นเท่าไหร่สี่สิบห้า
เท่าไหร่
สี่ห้า
เออ
มื้อหนึ่งสี่สิบห้าคุณได้เท่านี้คุ้มไหมล่ะมื้อหนึ่ง
โคตรคุ้มอะครับ
อืม
สี่สิบห้าบาท
อร่อยด้วย
เยอะมาก
อิ่มด้วย
อร่อยด้วย อืม
ไอ้นี่ยำแซลมอน
ยำแซลมอนจานเท่าไหร่ครับ
จานละยี่สิบค่ะลูกค้า
อืม
อืม นี่ฮะ ยำแซลมอนจานละยี่สิบบาท
ยำปลาแซลมอนของวินปลาแซลมอนของผมปลาหมึก
ค่ะ ถูกต้อง
ยี่สิบบาท
อื้อฮือ
น้ำจิ้ม
ซีฟูดอะ มันถึงเลยอะ
น้ำจิ้มตีอ่ะ
จริงเหรอดีเลยเหรอ
ใช่ ดีเลยอะ
ดี
น้ำจิ้มอะ
แล้วตัวแซลมอนเป็นไง
แซลมอนก็ใช้ได้นะ
คุณภาพกลาง
ใช่ ไม่ได้แบบ
ยี่สิบบาทอ่ะคุณ
อืม
ๆเออยี่สิบอ่ะ
แต่ว่าถ้าน้ำจิ้มดีอะ มันก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว อืม
เมนูหลากหลายที่เราได้ทานไปเนี้ยเราไม่ได้แบบไปตะเวนซื้อหลายร้านเลยนะ
ครับ ใช่ๆ
ใช่
คุณมาร้านเนี่ยคุณได้เนี่ยหลากหลายเลยเริ่มต้นที่สิบบาทข้าวแกงสิบบาทก๋วยเตี๋ยวสิบบาทสิบบาทซะส่วนใหญ่อยาก
เออ
up level อยากเพิ่มปริมาณในการกินก็มียี่สิบ สามสิบ สี่สิบ
และที่สำคัญเมนูเยอะมากกว่าที่เราคิดนะ
แต่ผมแนะนำนะคุณจะสั่งเลยยี่สิบ สามสิบอะคุณสั่งสิบบาทจะได้กินหลากหลายหน่อยกินกินไป
ใช่ขนมจีนก็มี
ถ้าผู้หญิงนะผมว่าห้าสิบบาท
อา ใช่
พกมาห้าสิบบาทอะอิ่มได้ได้กินหลากหลายด้วยกินด้วยละสิบ
อิ่ม
สิบ สิบ สิบเนี้ยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านบารอกัสก๋วยเตี๋ยวโอ่งริมคลองอ่า
อืม ที่ตลาด
อืม
ชิงช้า
อา
ซึ่งตลาดนี้มันยังไงนะ
ซึ่งตลาดเนี่ยก็คือเราเดินเข้ามานะหน้าปากทางเลยสองข้างทางสองฝั่งเนี่ยมันจะมีร้านหลากหลายมากเลยแต่ละร้านเนี่ยเด็ดเด็ดทั้งนั้นเด็ดเด็ดทั้งในโซเชียลที่เขามาคุณ
อ่า
อา
มาคุณจะเอ้าอยู่ตรงนี้เหรอใช่ตลาดชิงช้ารวมไว้ทุกอย่าง
แต่เขาจะเปิดตอนเย็นใช่ไหมพวกนี้
ใช่
ส่วนใหญ่เลยเขาจะเปิดตั้งแต่ประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเขาจะเปิดแต่ร้านเนี่ยตั้งแต่ห้าโมงเช้าแล้ว
โมงเย็น อ่าห้าโมงเช้าถึงสามทุ่ม
ใช่ลาดอุทิศสามสาม
เย็น ๆเป็นต้นไป ใช
อย่าลืมกั่น
นี่มาลองแวะมาเที่ยวได้
แวะเวียนผ่านมาจอดได้ที่จอดรถสะดวกสบายโคตรๆขอขอบคุณเนี่ยคนเนี่ยชุดที่เราใส่นะครับอ่านี่ไซนับบุญมี
อืม อืม
นี่ไซนับบุญมีเขาเขาจับเราแต่งตัวครับผม
นี่ เออเขาแต่งหน้าให้พี่
แต่งหน้าด้วยอะ
แต่งหน้าให้เราด้วยขอ
ด้วยนะ
อา
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวฝากร้านฝากร้านก็คือในร้านเขาไซนับบุญมีอยู่ที่ตลาดชิงช้านั่นแหละ
ครับ อา
นี่
สำหรับคลิปนี้ผมบังแจ๊ะก็คือฝากทุกคนกด
ก็
subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยยิ่งดีและตอนนี้มี
ครับผม
TikTok ด้วยนะครับชื่อบังแจ๊ะมาแล้วนะจ๊ะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็มีช่อง
อ่า
Nrlife นะครับ
อืม
และช่อง i am Gutter
ใช
นะครับ เราสาม
่
ช่องเนี่ยก็จะช่วยกันทำงาน เอ๊ย
เราทั้งสามช่องก็คือจะสามัคคีกันฝากด้วยนะครับคอมเมนต์ก็คือคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนิดนึงสำหรับคลิปนี้เราสองคน
ใช่ ครับผม
วินผมหลังกล้องคุณโนรัตและก็แฟนคุณโนรัตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอ๊ย มาด้วยสวัสดีครับ